สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ อันนี้ก็ เป็นน่าจะเป็นคลิปที่ 4 นะครับ ของพีรพลสร้างบ้านขายง่ายนิดเดียวรวย100 ล้านนะครับ เมื่อกี้ก็หลังจากพาลูกค้าไปที่แบงค์แล้วนะครับ แล้วก็แบงก์ก็บอกว่าผ่านแน่นอนครับอ๋ออันนี้ก็มาดูหน้างานอีกหน้างานหนึ่งนะครับ หน้างานนี้จะขึ้นนะครับ ทาวน์โฮมนะครับ4ห้องนะครับเนื้อที่ดินนะครับ110 ตารางวานะครับ เราซื้อบ้านพร้อมที่ดินมานะครับ ซื้อบ้านพร้อมที่ดินมาแล้วก็ทำการรื้อนะครับทำการรื้อนะครับทำการรื้อนะครับ แล้วรื้อนี่คืออะไรรื้อจริงๆ ต้องไปขออนุญาตด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านนี้มีเลขที่บ้านแล้วนะครับ เราต้องไปทำการขออนุญาตรื้อพอรื้อเสร็จเราก็ขออนุญาตใหม่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเวลาเราจะขออนุญาตใหม่ก่อสร้างใหม่เราจะขอไม่ได้นะครับนี่อันนี้เราก็รื้อใช้เวลารื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ อันนี้เรารื้อเหล็กไปขาย เหล็กไปขายแล้วก็สิ่งที่เหลือเหล็กที่เหลือเราก็นำมาเก็บไว้เพื่อสร้างต่อไปนะครับผมวันนี้ขายเหล็กได้เป็นหมื่นเลยโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับพรุ่งนี้ก็เหลือแต่งานปูนเราก็จะเอารถแมคโครใหญ่เนี่ยมาเข้าแล้วก็มาขนทำการรื้อนะครับก็วันนี้คลิปนี้ก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะ ที่ดินที่เราจะซื้อทำบ้านขายเนี่ยมันมีต้นทุนหลายอย่าง เราต้องดูหลายอย่างนะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับที่เราต้องเสียแน่นอนคือ เราต้องเอาสิ่งปลูกสร้างออกนะครับผมก็แต่ข้อดีของเขาก็เราไม่ต้องขอน้ำชั่วคราวไฟชั่วคราวถนนหนทางมีแล้วท่อระบายน้ำแอร์ไฟฟ้าถึงน้ำประปาแรงนะครับนะแล้วเป็นที่ดินที่อยู่ในเมืองนะครับ แล้วก็สภาวะแวดล้อมก็คือเคยเป็นบ้านอยู่อาศัยมาก่อนนะครับ อยู่สบายแน่นอนอันนี้สร้างมาเป็น 10 10 ปีแล้วครับด้านข้างก็มีบ้านนะครับแล้วถนนหนทางกว้างขวางครับซอยเป็นทางลัดนะครับ โอกาสสร้างแล้วขายได้แน่นอนนะครับ จริงๆก็จะมีคลิปว่าดูที่ดินยังไงนะครับ ก็คือทำไมตรงนี้ต้องสร้างทาวน์โฮมต้องบอกอย่างนี้ที่สร้างทาวน์โฮมก็เพราะมันอยู่ในซอยไงครับ ถ้าอยู่ในซอยเนี่ยแล้วก็บรรยากาศน่าอยู่นะครับ แล้วเราต้นทุนที่ดินเราไม่สูงมาก พอเราสร้างทาวน์โฮมนะเราก็เอามาขายได้นี่เราก็น่าจะได้ขายได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ จริงๆอ่ะเรื่องการตั้งราคาขายหรือว่าเราจะสร้างอะไรขายเนี่ยเป็นเรื่องของทำเลสถานที่นั้นๆนะครับ อาจจะไม่มีอะไรที่ถูกที่สุดนะครับ แต่ก็ต้องหาอะไรที่มันเหมาะสมกับทำเลตรงนั้นจริง ๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่อยากทำสร้างบ้านขายรวย100 ล้านนะครับ ก็เดี๋ยวมา ตอนนี้ก็พยายามอัดคลิปเรื่อยๆว่างๆก็จะมาทำแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายตอนเดี๋ยวผมไปดูหน้าก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ